สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมออฟ TP Auto นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ราคาถูกๆนะครับ แล้วก็คันนี้สวยๆนะครับ เอามาให้นะครับทุกท่านนะครับ เพื่อนๆได้พิจารณานะครับ รถมือสองนะครับ คันนี้เพิ่งได้มาวันนี้เลย แล้วก็เอามาล้างนะครับ เพิ่งเสร็จแล้วก็เอามาให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะครับนะ วันนี้นะฮะเป็นเจ้า Toyota Mighty X นะครับ ปี 2538 นะครับ 2538 นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ แปลงหน้ามานะครับ เป็นโฉมตาเต็มนะครับ ปี 38 เขาจะเป็นท้ายโป่งนะครับ แต่ตาเขายังตาหลุบนะครับ ตายังหลุบอยู่นะครับแต่นี้ก็ว่าแปลงเป็นโฉมปี 40 นะครับ ตาเต็มสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวบอกว่าเลยไว้เลยนะครับ มีข้อดีนะครับ แล้วมีข้อด้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน ข้อดีตรงไหน ข้อด้อยตรงไหนนะครับ ข้อดีคือหน้านะครับ หน้านะครับ ท้ายเดิมแล้วก็เดิมๆเลยครับ รอบรถเดิมๆนะครับ มีข้อด้อยก็คือนะครับ เคยติดเครื่องเสียงมานะครับ เคยติดเครื่องเสียงมา เคยมีเจาะกระบะนะครับ แล้วก็ติดใส่แม็กไลเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันครับสภาพนะครับ โดยรวมทั่วไปของรถคันนี้นะครับนะสีสันผมต้องบอกว่านะครับ เคยทำมาแล้วนะครับ เคยทำมาแล้วไม่นานนะครับ สียังเงายังฉ่ำอยู่เลยครับริ้วรอยรอบคันนะครับ น้อยมากนะครับ สียังฉ่ำเลยครับ เงาวับนะครับ โลโก้นะครับ power steering ตรงนี้ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power แท้นะครับ เป็นพวงมาลัย power แท้นะครับ มากับแม็กนะครับ สวยๆเลยครับ ขอบ 17 นะครับ ยางดีด้วยครับ ยางปี 21 นะครับนะคันนี้นะครับนะภาษีขาดนะครับ ปี 64 นะครับ ภาษีขาดปี 64 ต้องต่อภาษีนะครับ3 ปีนะครับ เอกสารอยู่ตรงนี้นะครับบัตรประชาชนนะครับ ชุดโอนนะครับ นี่ภาษี 64 นะครับ เราต่อ 3 ปีนะครับนะครับคันนี้นะครับเรียบร้อยนะครับแผงประตูนะครับ ตรงนี้ปกติแล้วจะเป็นมือหมุนนะครับ เขาแปลงเป็นตัวกระจกไฟฟ้ามานะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ข้างนี้น่าจะมีปัญหาอยู่ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ ลูกค้าเอาไปเช็คเองแล้วกันนะครับนะ เบาะนะครับ เบาะสวยนะครับ อาจจะมีรอยเลอะนะครับ เพราะมันเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่สมัยก่อนนี่ก็สวยนะ หนาดีครับด้านนู้นก็ยังสวยอยู่นะครับ เบาะแคปนะครับ นี่เบาะแคปก็ยังสวยดีนะครับนะรถเดิมนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับ ตะคงตะเข็บเดิมนะครับ ตัวเส้นนะครับ เส้นพวกนี้เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ นี่สีเก่าเขาจะเป็นสีแบบเข้มๆหน่อยแดงเข้มๆนะครับ นี่สีใหม่จะสว่างกว่านิดนึงนะครับ แต่เป็นสีเดิมนะครับสีในหมวดสีแดงนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับไม่ขยับ เดิมนะครับ นี่เดิมๆนะครับแท็กซี่ไม่มีผุนะครับช่วงล่างไม่มีผุนะครับ กระบะนะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับตรงนั้นแหละตรงที่เขาเจาะมานะครับนะ ตรงที่โดนเจาะมาเจาะทะลุนะครับเคยใส่เครื่องเสียงนะครับ ดอกซับพาวเวอร์ชุดใหญ่มาประมาณนั้นนะครับตรงนี้ นะครับเจาะทะลุมานะครับแล้วก็ดัดแปลงทำเป็นเดิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้มีรอยเจาะนิดนึงนะครับ ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสเดี๋ยวผมให้ราคาถูกๆไปนะครับนะ ตะเข็บเดิมนะครับใช้เดิมพวกนี้เดิมพวกนี้ไม่ผุนะครับ ไม่ผุนะครับฝาเดิม นะครับ มือเปิดกลางนะครับ นี่นะครับ ท้ายสวยเลยครับ เงาฉ่ำ สีเงาฉ่ำเลยนะฮะ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายซิ่งสมัยปี 90 ประมาณนั้นเลยครับ นี่ ครับ สติกเกอร์มีครบนะครับ นะ อาจจะมีหนามีบางนะครับมีหนามีบางนะอาจจะไม่ได้ไปป้องมากนะครับ แต่ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าได้สีเขาได้มาแล้ว สีเงาฉ่ำมาเลยนะครับ นี่ แผงประตูเหมือนกันนะครับเหมือนกับฝั่งซ้ายด้านนี้ก็ไม่มีมือหมุนมาเพราะว่า มีตรงนี้สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ ทำงานได้นะครับ ขึ้นอาจจะติดติดหน่อยนะครับนะ เนี่ยแอร์เย็นนะครับ ตรงนี้นี่แอร์เย็น มาดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ห้องเครื่องนะครับ น่า เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ ผมจะมืดแล้วด้วยภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นเครื่องเดิมนะครับเครื่องรหัส 2L นะครับ ดัดแปลงนะครับติดตั้งเทอร์โบนะครับติดตั้ง turbocharger มานะครับ นะ รถคันนี้วิ่งดีมากนะครับ พอไปติดตั้งเทอร์โบมานะครับอัตราเร่งนะครับการเร่งแซง ทำได้ทันใจนะครับเพราะว่ารถรุ่นใหม่ก็มีเทอร์โบมาเกือบทุกรุ่นนะครับ รถรุ่นเก่าเขาจะยังไม่มีนะครับ ก็เจ้าของเดิมเขาเอาไปติดตั้งมานะครับ นี่ครับเป็นเทอร์โบโตโยต้านะครับเทอร์โบโตโยต้านะครับอัตราเร่งดีนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าเดิมนะครับเลขคานหน้าชัดเจนนะครับนี่ฮะหน้าเดิมนะครับนี่สีเดิมเขาเลยนะครับสีตรงนี้สีคานหน้าสีเดิมซอกซุ้มมุมเดิมนะครับไม่เคยชนมานะครับเอา ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับ เอาไปเร็วๆก่อนจะมืดนะครับเราจะมองไม่เห็นอะไร นะ ครับรถสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่ต้องเผาหัวเลยครับคันนี้นะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะฮะ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ผมแง้มดูความร้อนเนี่ย ดูนะครับกำลังอัดนะครับ มองเห็นไหมครับ มืดๆนะครับ ไม่มีไอนะครับรถไม่มีไอนะครับ แง้มดูหม้อน้ำนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมขับมาเองนะครับ กับเจ้าของนะครับ ที่ อำเภอบ้านฝางนะครับ ผมอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับอำเภอบ้านฝางก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ น้ำนิ่งๆนะครับเดี๋ยวเร่งให้ฟัง ดูเห็นเปล่าครับ นะครับน้ำนิ่งๆนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะครับรถคันนี้ครับ มาฟังราคากันดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับเอาไปราคาเล้าๆนะครับใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับ สีสันนะครับพร้อมเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับโหลดเตี้ย นะครับ ยางดีนะครับลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ระบบรองรับน้ำหนักโหลดเตี้ยลงเล่มเรียบร้อยนะครับคันนี้เอาไปที่ราคา 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ 59,000 บาทนะครับมาดูรถตัวจริงได้ที่นะครับตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะหรือว่า สอบถามโดยตรงเลยนะครับเบอร์ผมที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ094นะครับ2910182นะครับ ออฟนะครับท่าพระขอนแก่นนะครับโทรสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับรายละเอียดคันนี้นะครับอยากได้ดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับนะ เดี๋ยวผม add ไลน์ผมก็ได้นะครับตามที่เบอร์นะครับที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจก็โทรกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปอัปเดตนะครับ ครับ ใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook TP Auto นะครับให้ทุกท่านได้รับชมได้พิจารณากันนะครับสำหรับวันนี้ ฝากทุกท่านนะครับฝากทุกท่านนะครับใครที่กำลังมองหารถมือสองอยู่นะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามาในราคาที่ น่าจับต้องกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ